ครับสวัสดีครับ FC ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของปู่07ต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อวันศุกร์เนาะพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่28กุมภาพันธ์68ลาวพัฒนาออก602 439ครับเลขล่างก็ออก24เนาะพี่น้องเนาะ ครับของปู่07งวดที่ผ่านมากับ เขาได้พี่น้องเนาะ <laughs> ครับแต่ว่าเลขวิ่งปู่เพิ่นให้วิ่ง0กับ1เน้นที่1พี่น้องแต่ว่ามา2แม่นบ่24เข้าตรงๆเลยพี่น้องเนาะมื้อวันศุกร์เด้อพี่น้องเนาะวันศุกร์ที่28กุมภาพันธ์2568นี่ลาวพัฒนาปู่07เนาะพี่น้องเนาะ ครับเลขวิ่งบ่เข้าเด้พี่น้องเนาะแต่ว่าจับคู่มี24 24เข้าล่างตรงๆนะพี่น้อง นะครับ เอางวดนี้ก็มาแล้วพี่น้องปู่เพิ่นส่งมาให้แล้ว นะครับพ่อแต้มพามาติดตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับกับลาวพัฒนาปู่07นะครับ ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะปู่ให้มาตัวใดนะครับ ครับ ก็เป็นงวดแรกเนาะพี่น้องเนาะงวดแรกของเดือนมีนานะครับ วันจันทร์ ที่3มีคอนะพี่น้อง ครับลาวพัฒนาปู่07นะครับ บนล่าง ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง ครับ5กับ6นะครับ5กับ6เน้นที่6นะครับ จับคู่พี่น้อง 4 6 5 6 6 6นะครับ 4 7 5 7 6 7นะครับ 4 8 5 8 6 8นะครับ ชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับวันนี้ปูเน้นที่6นะพี่น้องเด้อ6ก็จะมีรอบๆนี่นะพี่น้อง4 6 5 6 6 6นะครับ 7 6 8 6นี่คือติด6เนาะพี่น้องเนาะ ครับ เหลือ47 57 48 58พี่น้อง <laughs> เอามักสอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยแตกปังๆเข้าตรงๆอีกเด้อปู่เอ้ยครับพี่น้อง FC ก็ได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับพ่อแต้มก็จะเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อปู่เพิ่นส่งมาให้นะครับ ครับลาวพัฒนา3มีนาคม68 5กับ6เน้นที่6พี่น้อง ครับ46 56 66 47 57 67 48 58 68นะพี่น้องเนาะปู่07นะครับชัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับแต้มก็อวยพรคอยปังๆนะพี่น้องเนาะบนล่างวิ่งรูด5กับ6แต่ว่า5ก็มักเก่าเด้อพี่น้องเด้อ57 58นะครับ ครับพ่อแต้มขอกราบขอบพระคุณปู่หลายๆนะครับเด้อปู่07เนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทาง ครับลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ ครับฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเข้าคอยให้แตกปังๆ ครับพี่น้อง FC ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ เอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ FC ทุกคนนะครับเด้อสุขๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม